ประวัติหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินหลวงปู่สวงที่เรารู้จักกันในนามนี้ในปัจจุบันนั้นเมื่อก่อนนี้ชาวบ้านในท้องถิ่นอำเภอขุขันธ์และอำเภอใกล้เคียงที่มีภูมิลำเนาอยู่แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก พนมดองแรกซึ่งเป็นแนวเขตแดนระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยมักจะเห็นท่านเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมพักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้านโคกและเวียนไปที่นั่นที่นี่บ้างนานๆจะกลับมาเห็นในที่เดิมอีกในสายตาและความเข้าใจของชาวบ้านในสมัยนั้นมองค์ท่านในฐานะผู้มีคุณวิเศษเหนือคนทั่วไปและเรียกขานว่าลูกอวเบาะหรือลูกตาเบาะเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำเขาลำเนาไพรในสมัยนั้นยังมีป่าพันไม้อุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่านานาพันธุ์ได้มีลูกศิษย์ติดตามหลวงปู่เดินธุดงค์ตามป่าเขาแถบชายแดนไทยและตลอดจนถึงประเทศเขมรแต่ก็อยู่กับหลวงปู่ได้ไม่นานจำต้องกลับบ้านเนื่องจากทนคอความยากลำบากไม่ไหวหลวงปู่จึงเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆตามลำพังเป็นส่วนมาก ไม่มีใครทราบถิ่นกำเนิดและอายุของหลวงปู่ที่แท้จริงได้รู้แต่ว่าหลวงปู่เป็นชาว เขมรต่ำได้เข้ามาในประเทศไทยนานแล้วคนแก่คนเฒ่าผู้สูงอายุที่เคยเห็นท่านเล่าบอกว่าตั้งแต่เป็นเด็กๆเกิดมาก็เห็นท่านในสภาพลักษณะเหมือนที่เห็นในปัจจุบันถ้าผิดจากเดิมไปบ้างก็เล็กน้อยเท่านั้นประกอบด้วยหลวงปู่เป็นคนพูดน้อยและไม่เคยเล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟังจึงไม่มีใครที่จะสามารถรู้อายุและประวัติที่แท้จริงของท่านได้ ชาวบ้านแถบนี้พบเห็นหลวงปู่บ่อยๆที่ชายป่าบ้านตะเคียนรามวัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์บ้านลุมพุกบ้านโคกโพนตอกันทรามอำเภอขุขันธ์และหมู่บ้านอื่นๆเกือบทุกหมู่บ้านในบริเวณตลอดแนวชายแดนท่านจะเดินทางไปมาอยู่ในบริเวณแถบนี้โดยตลอดแต่ก็จะไม่อยู่เป็นประจำในที่แห่งเดียวเป็นเวลานานๆบางทีหลวงปู่จะหายไปนานถึง 2-3 ปีถึงจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่ไปอยู่ไหนมาในช่วงหลังมานี้พบหลวงปู่จำอยู่ในกระท่อมในนาบริเวณต้นโพบ้านขยองวัดโคกแก้วบ้านโคกเจริญกระท่อมกลางนาระหว่างบ้านละลมกับบ้านจะบากกระท่อมบ้านรุนอำเภอบัวเชษและบ้านอื่นๆอีกในท้องถิ่นเดียวกันนี้ในระยะหลังนี้ได้มีผู้ปวารณาเป็นลูกศิษย์อาสาขับรถให้หลวงปู่ได้เดินทางไปในที่ต่างๆทำให้มีผู้รู้ จักหลวงปู่มากขึ้นไปเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยในแต่ละวันจะมีผู้เดินเมื่อเสร็จแล้วก็ให้ลูกศิษย์หามท่านออกมาจากกระท่อมและวางลงพื้นดินด้านทิศเหนืออยู่ระหว่าง กระท่อมกับต้นมะขามโดยหลวงปู่หันหน้าเข้ากระท่อมขณะนั้นมีผู้นำน้ำดื่มบรรจุขวดมาถวาย2 ขวดหลวงปู่ได้เทน้ำรดตนเองจากศีรษะลงมาจนเปียกโชกไปทั้งตัวคล้ายกับเป็นการส่งน้ำครั้งสุดท้ายนายสัญชัยผู้ขับรถให้หลวงปู่นั่งเป็นประจำได้นำรถมาจอดใกล้ๆและช่วยกันหามหลวงปู่ขึ้นรถและขับต่อลงไปที่กระท่อมบ้านรุนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายสุขหรือนายดุงคนบ้านเจกอำเภอขุขันธ์ขับรถติดตามไปเพียงคนเดียวก่อนจะถึงกระท่อมนายสัญชัยได้หยุดรถที่หน้าบ้านนายน้อยเพื่อจะบอกให้นายน้อยตามไป แต่หลวงปู่ได้บอกให้นายสัญชัยขับรถไปที่กระท่อมโดยเร็วโดยบอกว่าเตวกระตวมเตวกระตวมกระตวมพอถึงกระท่อมได้อุ้มหลวงปู่ไปที่แคร่ในกระท่อมและช่วยกันก่อกองไฟเพื่อให้เกิดความอบอุ่นและนายสุขได้อาสาขอออกไปข้างนอกเพื่อจัดหาอาหารมาถวายหลวงปู่และรับประทานกันนายสุขได้ไปที่บ้านโคกชาติตำบลไพรพัฒนาไปพบนายจุกและนางเล็กซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เช่นเดียวกันและได้บอกให้รีบไปหาหลวงปู่ที่บ้านรุนเพื่อดูอาการป่วยของหลวงปู่ซึ่งมีอาการหนักกว่าทุกคราว นางเล็กได้จัดหาอาหารให้กับนายสุขส่วนตัวเองกับสามีได้ขับรถตามไปทีหลังพอมาถึงกระท่อมปรากฏว่านายสัญชัยขับรถออกไปข้างนอกพวกที่อยู่ก็รีบหุงหาอาหารเพื่อจัดถวายหลวงปู่ โดยหวังว่าหากหลวงปู่ได้ฉันอาหารอาการก็คงจะดีขึ้นบ้างแต่หลังจากถวายอาหารแล้วหลวงปู่ไม่ยอมฉันอาหารเลยแม้จะอ้อนวอนอย่างไรหลวงปู่ก็นิ่งเฉยนายสัญชัยที่ออกไปทำธุระข้างนอกได้กลับมาโดยขับรถตามนายน้อยที่นำของมาถวายหลวงปู่เหมือนกัน เมื่อไม่สามารถที่จะทำให้หลวงปู่ฉันได้ทุกคนก็พิจารณาหาวิธีว่าจะช่วยหลวงปู่ได้อย่างไร ในที่สุดก็เห็นพ้องกันว่าให้รีบช่วยกันแต่งขันห้าขันแปดมาขอขมาหลวงปู่โดยด่วนตามที่เคยได้กระทำมาและก็ได้ผลมาหลายครั้งแล้วซึ่งจะทำให้หลวงปู่หายป่วยได้ทุกครั้งและนายสัญชัยยืนยันว่าถ้าได้แต่งขันห้าขันแปดขอขมาและหาแม่ชีมาร่วมสวดมนต์ถวายด้วยแล้วก็จะหายเป็นปกติทุกคนเห็นชอบด้วยจึงให้นายสัญชัยรีบดำเนินการโดยด่วน นายสัญชัยได้ขับรถไปที่บ้านขยุงเพื่อหาคนที่เคยแต่งขันห้าขันแปดเมื่อนายสัญชัยออกไปแล้วลูกศิษย์ที่เหลืออยู่ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านรุนและลูกบ้านอีกจำนวนหนึ่งรวมทั้งนายมีเจ้าของกระท่อมก็ได้พากันแต่งขันห้าขันแปดเฉพาะหน้าอย่างรีบด่วนเพื่อเป็นการบรรเทาจนกว่านายสัญชัยจะได้พาคนที่แต่งขันห้าขันแปดมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่งโดยนายน้อยได้อาสาไปหาธูปเทียนในหมู่บ้านโดยขับรถออกมาห่างจากกระท่อมประมาณ300เมตรรถติดหล่มไม่สามารถขับรถออกไปได้ทั้งที่เคยเป็นทางที่ใช้เป็นประจำด้วยความร้อนใจนายน้อยได้จอดรถ ล็อกประตูและขวางถนนทำให้รถคันอื่นไม่สามารถเข้าออกได้และได้อุ้มลูกเดินเข้าไปในหมู่บ้านในระหว่างนั้นเองนายสัญชัยได้ขับรถเข้ามาแต่ก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้เนื่องจากมีรถนายน้อยติดหล่มขวางทางอยู่จึงได้กลับเอารถมาจอดไว้ที่บ้านนายน้อย ในระหว่างที่กำลังรอคอยนายน้อยออกไปซื้อธูปเทียนนั้นชาวบ้านรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านได้พากันทยอยกลับจนเกือบจะหมดแล้ว และได้มีหญิงชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าพวกเราน่าจะพาหลวงปู่ไปส่งที่โรงพยาบาลจะเป็นการดีที่สุดและแล้วพวกชาวบ้านพากันกลับไปจนหมด ซึ่งผิดจากทุกครั้งที่เขาเหล่านั้นจะอยู่กับหลวงปู่ตลอดเวลาจะกลับบ้านก็ต่อเมื่อหลวงปู่ได้เดินทางไปที่อื่นแล้วสุดท้ายก็ยังมีลูกศิษย์กับหลวงปู่ในกระท่อมเพียง8คนรวมทั้งเด็กที่เป็นลูกของนายจุกนางเล็กด้วยทุกคนต่างหาวิธีที่จะช่วยให้ความอบอุ่นแก่หลวงปู่ซึ่งขณะนั้นได้พากันจับดูตามร่างกายของหลวงปู่จะเย็นจัดตลอดบางคนก็ได้เอาหมอนไปอังไฟให้ร้อนแล้วนำมาประคบตามร่างกายให้หลวงปู่บางคนก็ต้มน้ำร้อน หลวงปู่ได้สั่งให้ลูกศิษย์เอาผ้าชุบปั้มน้ำนุ่มมาเช็ดนิ้วมือนิ้วเท้าทำความสะอาดและเช็ดทั่วทั้งร่างกายโดยย้ำว่าให้ทำให้สะอาดที่สุดบางแห่งตามนิ้วเท้าที่ของหลวงปู่ที่ลูกศิษย์เช็ดให้ไม่สะอาดพอหลวงปู่ก็ใช้นิ้วมือเกาถูอย่างแรงจนสะอาดเมื่อทำความสะอาดร่างกายพอสมควรแล้วหลวงปู่ได้เอ่ยออกเสียงอย่างแผ่วเบาออกมาเป็นภาษาเขมรว่าเนียงนาลานนางไหนละรถซึ่งเสียงที่เปล่งออกมานั้นแผ่วเบามากทุกคนเข้าใจว่าเนียงนั้นหมายถึงนางเล็กจึงได้พากันอุ้มหลวงปู่ไปขึ้นรถของนายจุกนางเล็กโดยผู้ที่อุ้มมีนายจุกและนายตี โดยนายสุขเป็นผู้เปิดประตูรถให้พอนำหลวงปู่ขึ้นนั่งบนรถโดยลูกศิษย์ได้ปรับเบาะเอนลงเพื่อให้หลวงปู่เอนกายได้สบายขึ้น ท่านได้พยายามยื่นมือมาดึงประตูรถปิดเองลูกศิษย์จึงช่วยปิดให้รถเลื่อนออกจากกระท่อมเพื่อไปโรงพยาบาลบัวเชษซึ่งอยู่ไม่ไกลละมากแต่รถออกไปได้ประมาณ50เมตรอาการป่วยของหลวงปู่ก็เริ่มหนักมากขึ้นทุกทีจนลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ด้วยด้านหลังตกใจและร้องขึ้นว่าหลวงปู่อาการหนักมากแล้วและได้จอดรถคนที่อยู่รถคันหลังก็วิ่งลงมาดูและก็บอกว่าอย่างไรก็จะต้องนำหลวงปู่ส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เมื่อรถวิ่งออกมาอีกก็มาติดรถของนายน้อยที่ติดหล่มขวางทางอยู่ไม่สามารถออกไปได้นายจุกได้ร้องตะโกนบอกให้นายจันวี งอไปสำรวจดูเส้นทางอื่นว่าจะมีทางใดที่สามารถจะนำรถออกไปได้และเมื่อสำรวจดูโดยทั่วแล้วเห็นว่ามีทางออกเพียงทางเดียวก็คือต้องขับฝ่าทุ่งหญ้าออกไปหาถนนแต่ไม่น่าจะออกไปได้แต่ก็ตัดสินใจขับออกไปเหตุการณ์บนรถในขณะนั้นในขณะที่กำลังเลี้ยวรถเพื่อขับผ่านทุ่งหญ้าออกไปนั้นได้มีอาการบางอย่างที่เป็นสัญญาณแสดงให้เห็นว่าหลวงปู่จะละสังขารอย่างแน่นอนให้คนที่อยู่บนรถเห็นต่างคนก็ร่ำให้มองดูด้วยความอาลัยและสิ้นหวังหลวงปู่เริ่มหายใจแผ่วลงเรื่อยๆในที่สุดก็ได้ทอดมือทิ้งลงข้างกายแล้วจากไปด้วยความสงบอย่างไรก็ตามลูกศิษย์ สก็ยังคงนำหลวงปู่ไปที่โรงพยาบาลเผื่อว่าหมอจะสามารถช่วยให้หลวงปู่ฟื้นขึ้นมาได้ในระหว่างทางไปโรงพยาบาลนายศาสตร์ชาวบ้านตาปิ่นอำเภอบัวเชษก็ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมานายจุกชะลอรถและตะโกนบอกให้นายศาสตร์ตามไปที่โรงพยาบาลบัวเชษพอไปถึงโรงพยาบาลทั้งนายแพทย์และพยาบาลได้รีบนำหลวงปู่เข้าห้องฉุกเฉินทำการตรวจโดยละเอียดและลงความเห็นว่าหลวงปู่ได้สิ้นลมไปแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงซึ่งลูกศิษย์ต่างก็ยืนยันว่าสิ้นลมไม่น่าจะเกิน10 นาทีแน่นอนเพราะระยะทางจากบ้านรุนไปโรงพยาบาลบัวเชษประมาณ10 กิโลเมตรและก็ได้ขอ ขับรถด้วยความเร็วสูงด้วยลูกศิษย์ไม่ให้ทางโรงพยาบาลฉีดยาหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งกับร่างของหลวงปู่ทั้งสิ้นเมื่อเห็นว่าไม่สามารถจะช่วยหลวงปู่ได้แน่แล้วก็ได้พากันนำร่างหลวงปู่กลับพอมาถึงบ้านตาปิ่นก็ได้แวะเอาจีวรเก่าของหลวงปู่ที่เคยให้ไว้กับนายศาสตร์เพื่อนำมาครองให้หลวงปู่ให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยและนายศาสตร์ก็ได้ขึ้นรถมาด้วยพอมาถึงบ้านรุนก็มีรถนายสัญชัยและนายน้อยจอดรออยู่ ก็ได้แจ้งว่าหลวงปู่ได้มรณภาพแล้วและได้พากันขับรถมุ่งหน้าจะไปบ้านละลมพอถึงบ้านไพรพัฒนานายจุกได้ขับรถแวะเข้าไปที่วัดบ้านไพรพัฒนาและได้บอกข่าวให้กับหลวงพ่อพุธวยาโมเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาให้ทราบว่าหลวงปู่สวงได้ละสังขารแล้วเหตุการณ์ที่วัดไพรพัฒนา เวลาประมาณ 19 นาฬิกาในขณะที่หลวงพ่อพุธกำลังสนทนากับพระลูกวัดก็ได้มีรถเข้ามาจอดจำนวน4คันโดยมีนายศาสตร์ลงมาแจ้งกับหลวงพ่อพุธว่าหลวงปู่สวงมรณภาพแล้วหลวงพ่อพุธอึ้งไปขณะหนึ่งก็ได้ถามมาว่ามรณภาพที่ไหนนายศาสตร์ตอบว่าที่โรงพยาบาลและได้นำศพของท่านมาพร้อมกับรถนี้แล้วหลวงพ่อพุธจึงได้ลงไปเปิดประตูรถดูและได้กราบลงบนตักของหลวงปู่และได้จับตามร่างกายและหน้าอกของหลวงปู่ดูและก็รู้สึกได้ว่าท่านได้ละสังขารจริงๆและถามลูกศิษย์ที่นำสังขารหลวงปู่มาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปลูกศิษย์ทุกคนรวมทั้งนายสัญชัยได้บอกว่า จะนำสังขารของหลวงปู่ไปบำเพ็ญยกสุนที่วัดบ้านขยุงหลวงพ่อพุธบอกว่าให้เดินทางไปก่อนแล้วอาตมาจะตามไปขบวนรถทั้ง4คันก็ได้เคลื่อนออกจากวัดไพรพัฒนาจะไปยังวัดบ้านขยุงหลวงพ่อพุธจึงครองจีวรเตรียมอุปกรณ์เรียกหาพระลูกวัดก่อนจะออกเดินทางได้อธิษฐานว่า สาธุถ้าหากหลวงปู่มีความประสงค์จะให้ลูกหลานได้เป็นผู้บำเพ็ญกุศลก็ขอให้หลวงปู่ได้กลับมาที่วัดด้วยเถิดแล้วก็ได้นั่งรถติดตามไปที่บ้านขยุงแต่ไปถึงแค่บ้านโคกชาติมีรถหลายคันจอดอยู่และได้ให้สัญญาณไฟ จึงได้จอดดูแล้วปรากฏว่าเป็นรถที่จะนำสังขารหลวงปู่ไปที่วัดบ้านขยุงได้บอกหลวงพ่อพุธว่าให้กลับไปที่วัดไพรพัฒนาแล้วก็ขับออกนำหน้าหลวงพ่อพุธก็ได้นั่งรถตามมาพอมาถึงวัดเห็นรถที่มีสังขารหลวงปู่จอดอยู่ที่ด้านทิศตะวันออกของศาลา จึงได้บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรให้อยู่อย่างนี้ก่อนและได้สั่งให้พระลูกวัดจัดเตรียมสถานที่ตั้งศพบนศาลาส่วนหลวงพ่อพุธเองได้นำธูปเทียนมากราบไหว้ขอขมาลาโทษและนิมนต์ร่างของหลวงปู่ขึ้นมาตั้งตรงสถานที่จัดไว้บนศาลาและได้จุดธูปอธิษฐานว่า หากเป็นความประสงค์ของหลวงปู่จะให้ลูกหลานบำเพ็ญกุศลในที่นี่จริงก็ขอให้ดำเนินการไปโดยเรียบร้อยและขอให้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลโดยทั่วกันต่อจากนั้นได้ดำเนินการบำเพ็ญกุศลให้กับหลวงปู่อย่างที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเหตุใดสรีระของหลวงปู่สวงจึงได้มาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษคำสอนของหลวงปู่สวงที่เราได้ยินบ่อยๆออยเตียนสรุนแปลว่าให้ทานมีความสุขพรที่หลวงปู่สวงให้เราตลอดมาบายตึกเจียแปลว่าข้าวน้ำดีหมายถึงให้อยู่ดีมีสุขอุดมสมบูรณ์ด้วยความพอเพียงทางเข้ามากราบไหว้หลวงปู่เป็นประจำและมีจำนวนมาก จึงทำให้บางคนก็สมหวังได้มีโอกาสกราบนอนนมัสการบางคนก็มาไม่พบต้องคอยหลวงปู่เป็นเวลานานกว่าหลวงปู่จะกลับมาถึงแม้จะต้องพบกับความลำบากเพียงใดลูกศิษย์ก็ทนรอได้เพียงขอให้ได้มีโอกาสกราบนอนนมัสการหลวงปู่สักครั้งในชีวิต หลวงปู่เป็นพระที่มักน้อยสันโดษสมถะมีความอุเบกขาสูงสุดให้ความเมตตากับผู้ที่ได้พบเห็นทุกคนและให้ความสำคัญกับทุกคนเท่ากันหมดไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนยากจนเป็นเศรษฐีคนเข็นใจหรือรู้จักหลวงปู่มานานก่อนหลังหรือได้ติดตามรับใช้หลวงปู่มานานๆก็ตามท่านไม่เคยเอ่ยปากนับว่าเป็นศิษย์หรือให้สิทธิพิเศษแก่คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะแม้แต่ครั้งเดียวทุกคนจะได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เท่ากัน จึงทำให้มีผู้มากราบไหว้หลวงปู่เป็นประจำและจะกลับมากราบไหว้หลวงปู่อีกเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆความเป็นอยู่ของหลวงปู่ท่านจะอยู่อย่างเรียบง่ายจำวัดอยู่ตามกระท่อมปลายนาหลังเล็กๆมีไม้กระดานเพียงไม่กี่แผ่นบางครั้งก็มีเพียง 2-3 แผ่นพอนอนได้เท่านั้นทุกแห่งที่ละวงปู่จำวัดอยู่จะมีเสาไม้ไผ่สูงๆปักอยู่มีเชือกขึงระหว่างกระท่อมกับเสาไม้หรือต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆมีว่าวขนาดใหญ่ทำด้วยจีวรหรือกระดาษผูกไว้เป็นสัญลักษณ์และที่สำคัญคือหลวงปู่จะก่อกองไฟไว้เสมอบางครั้งลูกศิษย์เอาของไปถวายหลวงปู่ก็จะโยนเข้ากองไฟ ฉะนั้นถ้าเห็นว่ากระท่อมใดมีสิ่งของดังกล่าวก็หมายความว่าที่แห่งนั้นหลวงปู่เคยจำวัดหรือเคยอยู่มาก่อน 24 ชั่วโมงก่อนหลวงปู่ละสังขาร ตามปกติหลวงปู่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถนั่งรถเดินทางไปไหนมาไหนได้เป็นเวลาติดต่อกันหลายวันโดยหยุดพักเพียงเล็กน้อยท่านไม่ค่อยเจ็บป่วยหรือแสดงอาการว่าเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใดจะมีบ้างก็เป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆและใกล้ได้ในเร็ววันโดยไม่เคยฉันยาเพิ่งจะมีอาการป่วยปรากฏในไม่กี่เดือนหลังมานี้หลวงปู่มีอาการป่วยและไม่ฉันอาหารติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายวัน วันที่ 7 กันยายน 2543 เวลาประมาณ 17 นาฬิกาหลวงปู่ได้เดินทางเข้าไปในจังหวัดศรีสะเกษและได้พบกับลูกศิษย์ นายสมยศที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สาขาศรีสะเกษซึ่งขณะนั้นหลวงปู่เองก็มีอาการป่วยคือมีเสมหะและเสียงแหบแห้งพูดฟังไม่ค่อยชัดและได้ออกจากธนาคารกรุงเทพไปที่บ้านอาจารย์ทวีศักดิ์ในระหว่างที่ลูกศิษย์หารือกันว่าจะพาหลวงปู่ไปหาหมอที่อำเภอประโคนชัยหมอให้หลวงปู่ก็ตื่นขึ้นมาและขอน้ำล้างหน้า หลวงปู่ได้บอกกับนายสมยศว่าจะขอกลับบ้านที่บ้านตะเคียนรามด้วยพวกลูกศิษย์ที่อยู่ในขณะนั้นได้ขอร้องให้หลวงปู่ไปหาหมอที่อำเภอประโคนชัยแต่หลวงปู่ไม่ยอมจึงได้พาหลวงปู่ไปที่บ้านตะเคียนรามถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาและหลวงปู่ได้นั่งอยู่ในรถสักครู่ใหญ่ๆและได้บอกให้ลูกศิษย์ก่อไฟและลงไปผิงไฟลูกศิษย์ที่ติดตามมามีนายสัญชัยเจ้าของรถนายดุงกับภรรยา นายสมยศเจ้าของบ้านและหลวงปู่ได้ผิงไฟและให้นวดเฟ้นให้จนถึงเวลาประมาณ 1:00 เศษหลวงปู่ก็บอกว่าจะไปตามทางตามเพลาโดยมีเพียงหลวงปู่และนายสัญชัยเป็นผู้ขับรถเท่านั้นและหลวงปู่ได้เดินทางไปที่กระท่อมข้างวัดป่าบ้านจบกจนกระทั่งถึงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงของวันที่ 8 กันยายน 2543 อาการป่วยของหลวงปู่ก็กำเริบหนักขึ้นหลวงปู่ได้บอกกับลูกศิษย์ว่าจะไปที่บ้านรุนและได้ให้นายกันหาลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดคนหนึ่งซึ่งอยู่บ้านละลมถอดเสื้อออกมาเพื่อพัดด้านหลังให้กับหลวงปู่หลังจากพัดอยู่นานพอสมควรก็ได้บอกให้ลูกศิษย์ ที่รวมกันอยู่ในกระท่อมในขณะนั้นช่วยกันงัดแผ่นไม้กระดานที่หลวงปู่นั่งทับอยู่ออกมาหนึ่งแผ่นทั้งที่หลวงปู่ยังนั่งอยู่บนกระดานแผ่นนั้นพองัดออกมาได้หลวงปู่ก็ได้พนมมือไหว้ไปทุกสารทิศของฉัน